หกเหมือนคลิปนั้นเช็ดเองเลยนะ เฮ้ยเข้ามาทำไมออกไป ไปเลยเหรอ อย่างน้อยเราสองคนก็รู้จักที่จะแก้ปัญหา
ดึงเข้าเรื่องนั้นอีกแล้ว
นี่
รู้เลยจะดึงไปหาใครเนี่ย
หาใครอ่ะ
ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไอดา ชาแนล นะคะ วันนี้เราทำเมนูอะไร
หมูสามชั้นหน้าข้าว
เฮ้ย ข้าวหน้าหมูสามชั้น
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว เมนูนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจาก TikTok นะคะ คือเราไปดูมาแล้วก็แบบเฮ้ยน่ากินว่ะก็เลยลองมาทำดูเนาะ
มีภาพตอนทำไหม
อ่ะ เรามาชิมกันค่ะ ไข่ดึงมากเลยอ่ะ หกเหมือนคลิปนั้นเช็ดเองเลยนะอันนี้แหละ เอ้า
ดึงดึงดึง
อื
โอ้โห
ม
ไข่ไม่ได้ทำเองนะซื้อมาทำไม ได้ยินเสียงเหมือนขมอยู่ข้างหลัง
ผม ผมเปล่า เฮ้ย เข้ามาทำไมออกไป ไปเลยผม ออกไป
ว่าเสียงมัน อยู่ข้างหลังเนี่ย
ฟ้าร้องแล้วหมามันกลัว
ชน
ระยอง เอ้า ชน
ชน
อืม ไม่เร็ว
แต่ว่าไม่ดี
ดีดีบอกรสชาติไปก่อนว่าเป็นไง
เหรอ
คำแรกที่กิน
แต่ที่เราทำก็คือมันก็มีรสชาติของหัวหอมใหญ่นะที่เราใส่เข้าไปแต่ไม่รู้สึกถึงของกระเทียมนะ
อืม เออใช่ หอมมันกลบหมดเลย
หัวหอมนะ
เดี๋ยวขอใส่น้ำจิ้ม ยากุนิคิ
อากินิคุ
อร่อย
มันมีงาด้วย
มันมีกลิ่นไหม้ๆอ่ะ
หอมแบบไม่ไหม้
อืม หอมงา หอมแบบกลิ่นไหม้ๆนิดนึงอ่ะ อุ๊ย อร่อยทุกคน
อืม
ลองไปทำดู อื้อหือ เด็ดอ่ะ
อืม
ตอนแรกนึกว่าจะกินไม่ได้
ทำไมกินไม่ได้อ่ะ
หมูมันยังไม่ไม่กรอบ ไม่ไม่แบบแห้งๆ
อืม นี่เลยเน้นๆอีกคำหนึ่ง
กินกับข้าวกล้องอร่อยอ่ะ ข้าวกล้องอันเนี้ยมันเป็นแบบเม็ดแบบโป๊ะโป๊ะอ่ะ
แบบข้าวกล้องเม็ดระเบิด
อืม อื้อหือ
ไก่ไม่เป็นไรมาโดนอะไรมา
แขนเป็นฟอ ไปฉีดวัคซีนมา เข็มสองแล้วมันปวดก็เลยเอาแผ่นแปะที่ว่ามันเย็นๆอ่ะ
เออ แผ่นแปะตาเสือ
ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนมาแล้วเขาแปะพลาสเตอร์ยาให้ขนาดนี้เข็มฉีดควายแล้วขนาดนี้
จ๊ะเอ๋
อะไรอ่ะ โอ้ย
โค้กเชอร์รี่เป็นเชอร์รี่ หาซื้อที่ไหนอะเหรอไม่บอกอยากรู้ถามใต้คอมเมนต์แล้วกัน
เชอรี่ไหม
เหมือนเหมือนกลิ่นน้ำในห้องน้ำอะ
เออว่ะ ไอเนี่ยเหมือนที่เขาแบบว่าน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรพวกนั้นน่ะที่เขาฆ่าเชื้อในห้องน้ำอ่ะ
น้ำ น้ำในห้องน้ำ เออ ที่อยู่ใน ในห้างอะ
ทุกคนจำคลิปที่มันมีต้นไม้ได้ไหมต้นไม้ของแม่ ต้นพัดโบกอ่ะ เมื่อเร็วๆเนี้ยลูกพี่ลูกน้องอ่ะเขามาที่บ้าน เขาเล่นพวกต้นไม้อย่างงี้ไง แล้วเราก็เลยถามเขาว่ายกไปถามเขาเลยจัดกระถางอย่างสวยเฮียต้นเนี้ยเขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ ในใจอ่ะตั้งไว้เท่าไหร่รู้ป่ะห้าหมื่นห้ามันต้องเป็นแบบด่างมันต้องแพงแน่เลยอะไรเงี้ยเฮียบอกเฮียซื้อมากอใหญ่กว่าเนี้ยแปดสิบ
บาท
แปดสิบบาท แล้วเรามีแค่สองใบอ่ะ น่าจะขายได้สักประมาณยี่สิบอ่ะ ขายได้หรือเปล่า <laughs> ฝันสลายเลยอ่ะ แบบห้าหมื่นห้าเราอ่ะ
ถ้าหนึ่งหมื่นห้านี่ไปเทียบมาจากไหนนะ
แต่ที่เราจะคนละพันกัน เราไม่ได้เล่นต้นไม้ไง เราก็ไม่รู้หรอกว่าราคาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเอาไปทำตามได้นะเนี่ย มันเป็นอาหารที่ว่าเออทำง่ายๆจริงๆ
จริงๆแล้วไม่ใช่คลิปนี้หรอกจริงเรานัดกันว่าจะทำปีกกลางไก่อะบาร์บีคิว
เปลี่ยนแผนกระทันหัน เพราะว่ามันไม่มีพวกเครื่องเทศที่ว่าจะต้องใช้ก็เลย มีอะไรก็คือทำนะตอนนั้นเลย
ไม่เคยที่จะได้ตามที่ว่าคิดวางแผนแผนมันไว้เลยสักอัน
นี่แหละ มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แก้ผ้าเอาหน้ารอด
<laughs> ไม่ใช่ เนี่ยเห็นไหม อย่างน้อยเราสองคนก็รู้จักที่จะแก้ปัญหา
ดึงเข้าเรื่องนั้นอีกแล้ว
ดึงเรื่องไหนก็เราก็แก้ปัญหาไง
<laughs> รู้เลยจะดึงไปหาใครเนี่ย
หาใครอ่ะ
ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าใคร
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน
อืม
วันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ เหมือนเดิมอ่ะ
อืม
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง
แล้วเจอกันใหม่บาย
บาย